สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวานะครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมาถึง หก คู่เหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับผลงาน วี ไอ พี ที่ผมให้เข้าไปก็มีทั้งหมด สอง คู่นะครับจาก สอง คู่เนี่ยแหละแล้วก็ชุดก็เข้าไปทั้งหมด หนึ่ง ชุดครับจาก สอง ชุดล่าสุดที่ผมส่งไปนะคู่แรกครับเป็นอาดาน่ากับเบซิกตัสครับก็ข้ามกำแพงกันไปครับคู่นี้ส่วนอีกคู่หนึ่งของ วี พี ก็จะเป็นปาดิซานเบลเกรดครับพบกับ ไอ เอ็ม ที เบลเกรดนะครับก็สามารถข้ามกำแพงไปได้เช่นกันครับส่วนชุดที่เข้าไปนะครับก็จะเป็นชุดที่สองนะครับที่จะมีเดนเคอร์คู่โอลิมเปียกอสแล้วก็ปาฟอสครับส่วนผลงานหน้าช่องเมื่อวานก็เข้าไปทั้งหมด สาม คู่เช่นกันนะครับก็จะมีฟามาริคาปอโต้และก็ลีโออาฟครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับรบกวนแอดมาได้เลยนะครับที่ แอท เค บี สามสาม ครับ แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับก็จะมีคู่ของยูเวนตุสพบกายาลี่อาบาเซเต้พบเรบันเต้กานาดาพบคาทากินาซาลาโกซาพบกับโอเบโดคอร์โดบาพบเอบาและก็ พี เอส วี ไอโฮเฟนพบกับโคนินคิชเคอร์ครับส่วนคู่ วี พี ประจำวันของเราก็จะเป็นการพบกันระหว่างประเทศสิงคโปร์พบกับประเทศไทยครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งนั่นเองครับและก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสกับกายาลีนะครับในศึกโคปาอิตาเลียรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับเตะกันเวลาตีสามราคาแรกเปิดให้ยูเว่ต่อ หนึ่งจุดห้า ครับตารางคะแนนคู่นี้ครับในลีกนะยูเว่อยู่อันดับหกครับแข่ง สิบหก นัดชนะ หก เสมอ สิบ แพ้ ศูนย์ ครับยิงได้ ยี่สิบหก เสียแค่ สิบสอง มี ยี่สิบแปด แต้มครับส่วนทางฝั่งของกายาลีนี่ก็อยู่ท้ายๆตารางเลยครับอันดับ สิบแปด มีแข่ง สิบหก นัดชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ แปด ครับยิงได้ สิบห้า เสียไปถึง ยี่สิบหก มีอยู่ สิบสี่ แต้ม Head to Head ของทั้งคู่ครับสองนัดล่าสุดก็เสมอกันครับส่วนนัดที่สามก็เป็นยูเว่ชนะกายารี่ สองหนึ่ง กายารี่แพ้ยูเว่ หนึ่งสอง แล้วก็ยูเว่ชนะกายารี่ สองศูนย์ ครับก็จะเห็นได้ว่านอกจากสองนัดล่าสุดแล้วก็เป็นทางฝั่งของยูเว่นะครับที่สามารถเก็บชัยไปได้ฟอร์มห้านัดหลังสุดของยูเวนตุสครับชนะหนึ่งเสมอไปถึงสี่ครับเสมอเวเนเซีย สองสอง ชนะแมนซีได้ครับ สองศูนย์ เสมอโบโลญญา สองสอง เสมอเลเช่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ศูนย์ ครับนัดที่ข้ามแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะแมนซีกับเสมอวิลล่านะครับเป็นสองทีมจากพรีเมียร์ลีกทางฝั่งของกายาลีกันบ้างครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับแพ้อตาลันตา ศูนย์หนึ่ง แพ้ฟิออร์ ศูนย์หนึ่ง ชนะเวโรนา หนึ่งศูนย์ เสมอเจนัว สองสอง แล้วก็เสมอเอซีมิลาน สามสาม ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะเวโรนากับเสมอเอซีมิลานได้ครับตัวหลักครับที่คาดว่าจะลงของยูเว่ก็จะมีมาเตียเปริน ดานิโล ปีแอร์ กาลูลู เฟเดริโก กัตติ โยนัส ลูฮี ดักลาส ลุย มานูเอล โลคาเตลลี่ นิโคโล ฟาโจรี ฟรานเชสโก คอนเซเซา ทิโมธี เวอาร์ และก็ซามูเอล เอ็มบังกูล่าครับส่วนทางฝั่งของกายาลีครับก็จะมีซิโมเน่ สคัปเฟต มาเดอุส เวียเตสกา โคเซ ปาโรมิโน อดัมโอแบด เปาโรอาซี อเลสซานโดเดโอ รัชวานมาริน มาเตียเฟลิชี นิโคลัสวิโอลา จันลูกา ลาสปาดูล่า และก็เลโอนาร์โด ปาโวเลติครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้แกลีครับฟอร์มตกอย่างชัดเจนครับโดยการแพ้มาสองนัดซ้อนทำให้การออกไปเยือนทีมที่เหนือกว่าและขุมกำลังที่ดีกว่ามีแววแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มลงเตะก็ว่าได้ครับแต่สำหรับนักลงทุนแล้วส่วนตัวผมมองว่าแขกรับเชิญมีลุ้นไม่น้อยเลยครับเนื่องจากผลงานเพิ่งมา drop สอง สองนัดหลังครับแถมห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็ไม่เคยเสียประตูเกินหนึ่งเม็ดนะครับจึงมองว่านัดนี้มีลุ้นไม่น้อยที่มั่นใจเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่าเจ้าบ้านอย่างยูเว่ครับที่ตอนนี้กลายเป็นว่ารักษาแบบเต็มตัวครับจากการไปเจ้ามากถึงห้าจากหกเกมท้ายครับแม้ภาพรวมจะเหนือกว่าเยอะครับแต่ผลงานแบบนี้ขอไปทางฝั่งของทีมเยือนดีกว่าครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้ไกลี่แพ้ครับแต่แพ้ไม่ขาดด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองครับให้อยู่รองไกลี่ที่ หนึ่งจุดห้า ครับ คู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างอัลบาเซเต้กับเลบานเต้นะครับในศึกเซกุนดาสเปนเตะกันเวลาตีหนึ่งครับราคาเปิดให้ทั้งคู่เสมอกันนะครับผลงานในลีกของอัลบาเซเต้ครับอยู่อันดับสิบสี่ครับแข่งสิบเก้านัดชนะหกเสมอหกแพ้เจ็ดครับยิงได้ยี่สิบห้าเสียยี่สิบแปดมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มครับส่วนทางฝั่งของเลบานเต้ครับอยู่อันดับหกเลยครับแข่งสิบแปดนัดชนะแปดเสมอหกแพ้สี่ครับยิงได้ยี่สิบเก้าเสียยี่สิบสองมีอยู่สามสิบแต้ม Head to Head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นเลบันเต้ชนะอัลบาเซเต้ สามสอง อัลบาเซเต้แพ้เลบันเต้ ศูนย์สอง เลบันเต้ชนะอัลบาเซเต้ สามศูนย์ อัลบาเซเต้แพ้เลบันเต้ หนึ่งสาม และก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันก็จะเป็นทางฝั่งของเลบันเต้ที่สามารถเก็บชัยไปได้มากกว่านั่นเองครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของอัลบาเซเต้ครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งแพ้กาดิส ศูนย์หนึ่ง เสมอกาสเตลอน ศูนย์ศูนย์ ชนะเลอัลสลาโกซา หนึ่งศูนย์ ชนะเตเนริเฟ่ สองหนึ่ง และก็แพ้เอเดนเซ่ ศูนย์สอง ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะสลาโกซาครับส่วนนัดที่ชนะเตเนริเฟ่นี่ได้ครึ่งทางฝั่งของเลบันเต้มั้งครับชนะสองแพ้หนึ่งเสมอสองครับเสมอกอร์โดบา สองสอง แพ้มิลันเดส หนึ่งสอง ชนะบูโก สามหนึ่ง ชนะมาลาก้า สี่สอง แล้วก็เสมอลาซิงเฟอร์ลอครับ ศูนย์ศูนย์ นัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นสองนัดที่ชนะเลยนะครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้อัลบาเซเต้นะครับฟอร์มแผ่วหลังจากเก็บคะแนนเดียวครับจากสองนัดที่ผ่านมาแบบยิงใครไม่ได้ด้วยครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขาโชว์ผลงานในบ้านได้เหนียวแน่นไม่แพ้ใครมาติดต่อกันหกแมตช์แล้วครับชนะได้สองครับนั่นเองเหนือทีมต่างกลางกับท้ายตารางอย่างเตบันเต้ครับที่สะกดชัยไม่เจอมาสองนัดเช่นกันซ้ำพ่ายนอกรางถึงสี่จากหกครั้งล่าสุดครับฉะนั้นโอกาสที่จะคว้าสามแต้มออกมาคงไม่ง่ายครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้อัลบาเซเต้ชนะด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับให้วางอัลบาเซเต้ที่เลทเสมอครับ ส่วนคู่ที่สามของเรานะครับก็ยังคงอยู่ในศึกเซกุนดาสเปนนะครับเป็นการพบกันระหว่างกรานาดากับคาทาเกนาครับเตะกันเวลาตีหนึ่งราคาแรกเปิดให้กรานาดาต่อหนึ่งลูกนะครับผลงานในลีกของกรานาดาครับอยู่อันดับเจ็ดเลยครับแข่งสิบเก้านัดชนะแปดเสมอห้าแพ้หกครับยิงได้สามสิบเสียยี่สิบห้ามีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มส่วนทางฝั่งของคาทาเกนาครับอยู่อันดับยี่สิบเอ็ดเลยครับแข่งสิบเก้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสิบสี่เลยครับยิงแค่ได้ สิบสี่ แล้วก็เสียไปถึง สามสิบสอง ครับ มีอยู่แค่ สิบสาม แต้มเท่านั้น Head to Head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นกรานาดาชนะคาทาเกนา หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ กรานาดาชนะคาทาเกนาชนะกรานาดา สามสอง กรานาดาชนะคาทาเกนา สองหนึ่ง แล้วก็คาทาเกนาชนะกรานาดา สองหนึ่ง ครับก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นบ้านใครบ้านมันซะส่วนใหญ่นะครับฟอร์ม Head to Head ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของกรานาดาครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับแพ้โอเบโด ศูนย์สอง ชนะลาซิงซันเดย์ สามศูนย์ เสมอซาราโกซ่า สองสอง แพ้อันเมเรีย หนึ่งสอง และเสมอกาดิส ศูนย์ศูนย์ ครับนัดที่ข้ามแพงได้จะเป็นนัดเดียวที่ชนะเลยนะครับส่วนทางฝั่งของกรานาดาครับชนะสองแพ้สามครับแพ้คาสเตลอน หนึ่งสี่ ชนะสปอร์ติ้งกีคอน หนึ่งศูนย์ ชนะอันเดอร่า หนึ่งศูนย์ แพ้อีบา ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แพ้อันเมเรีย หนึ่งสอง ครับนัดที่ข้ามแพงได้จะเป็นสองนัดที่ชนะเลยครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้กรานาดาครับช่วงหลังแพ้ถึงสองจากสามเกมหลังครับแต่พอรับได้เพราะเป็นการพลาดท่านอกบ้านทั้งหมดครับหากว่าเฉพาะฟอร์มในบ้านครับเข้าวินถึงสี่ในหกนัดล่าสุดแล้วก็แพ้แค่หนเดียวครับและเพิ่งไล่ถล่มจ่าฝูงอย่างลาซิ่งซันเดย์ สามต่อศูนย์ อีกด้วยครับจึงกลับมาบ้านเฝ้าด้วยโมเมนตัมอันยอดเยี่ยมครับ ประกอบกับกาตาเกนาครับพกฟอร์มแย่มาเยือนเพราะว่าแพ้สามจากสี่เกมหลังครับแถมพ่ายนอกรังต่อเนื่องมาหกครั้งแล้วด้วยเสียรวมสิบสามเม็ดยิงได้แค่สามครับผมมองดูแล้วนะครับกานาดาน่าจะเหนือกว่าเยอะพอควรนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้กานาดาชนะด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อกานาดาที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลซาราโกซากับเรอัลโอเบโดนะครับในศึกเซกุนดาสเปนเช่นเดียวกันครับเตะกันเวลาตีสามสิบห้านาทีราคาแรกเปิดมาให้ทั้งคู่เสมอกันครับผลงานในลีกของซาราโกซาครับอยู่อันดับสิบสองแข่งสิบเก้านัดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้เจ็ดครับยิงได้ยี่สิบแปดเสียยี่สิบสามมียี่สิบหกแต้มครับส่วนทางฝั่งของโอเบโดครับอยู่อันดับสี่เลยครับหัวตารางสุดๆแข่งสิบเก้านัดชนะเก้าเสมอห้าแพ้ห้าครับยิงได้ยี่สิบแปดเสียยี่สิบสี่มีอยู่สามสิบสองแต้มครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นโอเบโดชนะซาราโกซา หนึ่งศูนย์ ซาราโกซาเสมอโอเบโด ศูนย์ศูนย์ โอเบโดชนะซาราโกซา สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง กับ สามสาม ครับก็เสมอกันซะส่วนใหญ่นะครับคู่นี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดของซาราโกซาครับแพ้สองเสมอสามครับไม่ชนะใครได้เลยแพ้เอบา หนึ่งสอง เสมอราคอรุญญา หนึ่งหนึ่ง เสมอกรานาดา สองสอง แพ้อาบาเซเต้ ศูนย์หนึ่ง เสมอกอร์โดบา สองสอง ครับนัดที่ข้ามแพงได้จะเป็นนัดที่เสมอรอกุญยลากอรุญญาครับแล้วก็กอร์โดบาส่วนทางฝั่งของออเบโดครับชนะสามแพ้สองครับสองนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะมาหมาดๆเลยครับชนะกรานาดา สองศูนย์ ชนะราซิ่งเดอะฟอร์รห้าหนึ่ง แพ้เวสกา ศูนย์สาม แพ้เอเช่ ศูนย์สี่ ชนะเตเนริเฟ่ สามหนึ่ง ครับนัดที่ข้ามแพงได้จะเป็นสามนัดที่ชนะเลยนะครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้เลอัลซาราโกซาครับฟอร์มแผ่วยาวครับสะกดชัยชนะไม่เจอมาหกเกมติดต่อกันในลีกครับแล้วก็พ่ายสามในสองในสามนัดที่ผ่านมาครับซ้ำพ่ายคารังสามจากห้าแมตช์ล่าสุดอีกด้วยครับสภาพจิตใจก่อนกลับมาเฝ้ารังไม่ค่อยดีนะครับส่วนเรอัลโอเบโดครับพกความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับเมื่อเข้าวินสองเกมครับ กดไปถึงเจ็ดตรงอีกด้วย อย่างเกมเยือนล่าสุดเพิ่งจะบุกถล่มลาซิ่งเฟอร์รอมา ห้าต่อหนึ่ง ครับ แสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่เข้าฝักครับ นอกจากนั้นครับทีมเยือนไม่แพ้ออกจากสังเวียนแห่งนี้มาต่อเนื่องถึง ห้า ครั้งอีกด้วยครับ ซึ่งว่ากันตามภาพรวมแล้ว ผมให้โอเบโดชนะสกอร์ที่คาดก็คือโอเบโดชนะ สองต่อหนึ่ง ครับ ให้วางโอเบโดที่เลทเสมอ คู่ที่ห้านะครับเป็นการพบกันระหว่างคอร์โดบาพบกับเออิบาครับยังคงอยู่ในศึกเซกุนดาสเปนครับเตะกันเวลาตีสามสิบห้านาทีราคาแรกเปิดให้กอร์โดบาต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับผลงานในลีกของคอร์โดบาครับอยู่อันดับ สิบแปด แข่ง สิบเก้า นัดชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ แปด ครับยิงได้ ยี่สิบสาม เสีย สามสิบ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งของเออิบาครับอยู่อันดับ สิบเอ็ด แข่ง สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ แปด ครับยิงได้ สิบแปด เสีย สิบเก้า มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้มครับ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นเอบาชนะกอร์โดบา สามศูนย์ กอร์โดบาเสมอเอบา หนึ่งหนึ่ง กอร์โดบาแพ้เอบา ศูนย์สอง เอบาชนะกอร์โดบา หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกันอีกครั้งครับ หนึ่งหนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่าเอบาเป็นฝ่ายเข้าวินมากกว่านะครับจากฟอร์มห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันส่วนห้านัดล่าสุดของกอร์โดบาครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับเสมอเลบันเต้ สองสอง ชนะเตเนริเฟ่ สามศูนย์ เสมอกีคอน ศูนย์สอง แพ้อัลเมเรีย ศูนย์สี่ แล้วก็เสมอซาราโกซ่า สองสอง ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะเตเนริเฟ่กับเสมอเลบันเต้ครับสองนัดล่าสุดนั่นเองส่วนทางฝั่งของเอบาครับชนะสามแพ้สองครับชนะซาราโกซ่า สองหนึ่ง แพ้อูเอซ่า หนึ่งสอง ชนะคาตากิน่า หนึ่งศูนย์ แพ้บูโกส ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะลาซิ่งเฟโรครับ สองศูนย์ นัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นสามนัดที่ชนะเลยครับแต่ว่านัดที่ชนะคาตาเกน่านี่ได้ครึ่งก็ขอสรุปเลยนะครับคอร์โดบาฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแม้สองนัดหลังจะเก็บได้แค่สี่คะแนนแต่เก็บชัยได้ครั้งเดียวในรอบห้าเกมครับและก็พ่ายไปถึงสองแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับพวกเขาเล่นในบ้านกันอย่างบ้าเลยครับเพราะว่าไม่แพ้ใครมาเก้าแมตช์ในฤดูกาลนี้ครับเข้าวินได้ห้าครั้งกระทุ้งรวมหนึ่งโหลเสียแค่สองครับส่วนเอบาครับผลงานขึ้นขึ้นลงลงครับเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะซ้ำร้ายสถิตินอกบ้านแย่ขั้นสุดครับโดยแพ้กันมาหกครั้งติดต่อกันแล้วครับดังนั้นไม่สามารถพัฒนาฟอร์มนอกรังขึ้นมาได้คงยากที่จะมีคะแนนกลับออกไปครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้คอร์โดบาชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับให้วางคอร์โดบาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่าง พี เอส วี ไอโฮเฟนครับพบกับโคนินคริชเกอร์นะครับในศึกดัตคัพครับรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายเตะกันเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าราคาแรกเปิดให้ พี เอส วี ต่อถึงสี่ลูกเลยครับผลงานในลีกครับทางฝั่งของ พี เอส วี ก็อยู่ลีกสูงสุดของฮอลแลนด์นะครับรั้งจ่าฝูงอยู่อันดับหนึ่งครับแข่งสิบสี่แข่งสิบหกนัดชนะสิบสี่เสมอศูนย์ครับแพ้สองยิงในห้าสิบหกเสียแค่สิบสามเท่านั้นครับมีอยู่สี่สิบสองแต้มเลยครับส่วนทางฝั่งของโคนินคิชเกอร์นะครับอยู่ลีกสามเลยครับอยู่อันดับเก้าด้วยแข่งสิบเจ็ดนัดชนะหกเสมอหกแพ้ห้าครับยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียยี่สิบมีอยู่ยี่สิบ สี่ แต้มครับ Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์มห้านัดหลังสุดของ พี เอส วี ครับชนะสามแพ้สองครับสองนัดล่าสุดนี้ก็ไปแพ้ครับแพ้ฮีเรนวีน ศูนย์หนึ่ง แพ้แบส ศูนย์หนึ่ง ครับชนะทเวนเต้ หกหนึ่ง ชนะอูเทค ห้าสอง แล้วก็ชนะชักตาโดเนต สามสอง ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้จะเป็นนัดที่ชนะทเวนเต้กับอูเทคนะครับส่วนทางฝั่งของโคนินคิชเกอร์นะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับชนะฮาร์เดนเบิร์ก สองหนึ่ง เสมอ อาร์ เอ เค วี โฟเรนดัม หนึ่งหนึ่ง แพ้วีเนนดัม หนึ่งสอง ชนะอันเมเรซิตี้ เอ เอ็ม ครับ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้นอตไวท์ครับ หนึ่งสาม ก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้มั่นใจว่าเกมนี้ครับ พี เอส วี เตรียมขโยกคู่แข่งตั้งแต่เริ่มเกมนะครับเนื่องจากชั่วโมงนี้ฟอร์มกำลังหลุดครับหลังแพ้มาสองนัดซ้อนจึงมองว่าพวกเขาคงจะใช้เกมบอลถ้วยในรายการนี้เรียกความมั่นใจครับที่มั่นใจขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าผู้มาเยือนก็คือโคนินคิชเกอร์ครับทีมรองบอลจากดิวิชั่นสามนะครับที่มีผลงานขึ้นขึ้นลงดุมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยครับแถมวันนี้ต้องออกไปเยือนจากลีกสูงสุดครับที่กำลังต้องการชัยชนะแบบสุดๆอีกด้วยไม่ว่าจะมองมุมไหนนัดนี้ก็รอแพ้กลับบ้านได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้ พี เอส วี ชนะด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์เลยครับให้อยู่ต่อ พี เอส วี ที่สี่ลูกครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ วี ไอ พี ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างสิงคโปร์กับไทยนะครับเตะกันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้กันเน้นๆทำเงินจุกๆกันไปนะครับรบกวนแอดมาได้เลยนะครับที่ แอท เค บี สามสาม ครับ แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ สรุปของวันนี้ครับคู่แรกยูเวนตุสพบกายารี่ครับผมให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับให้อยู่รองกายารี่ที่ หนึ่งจุดห้า คู่ที่สองครับอาบาเซเต้พบเลบันเต้ผมให้อาบาเซเต้ชนะสองต่อหนึ่งครับให้วางอาบาเซเต้ที่เลทเสมอคู่ที่สามครับกรานาดาพบคาทากิน่าผมให้กรานาดาชนะ สองศูนย์ ครับให้อยู่ต่อกรานาดาที่หนึ่งลูกให้อยู่ต่อคอร์โดบาที่ ศูนย์จุดสองห้า และคู่สุดท้ายครับ พี เอส วี ไอน์โฮเวนพบกับโคนินคิชเกอร์ครับผมให้ พี เอส วี ชนะเป็นสกอร์ห้าต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อ พี เอส วี ที่สี่ลูกครับแล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้เรื่องหน้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีนะครับก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ